สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งโขงสปป.ลาวด้วยนะคะ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ 29 เมษายน 2564 นะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันจันทร์ที่ 26 นะคะ ที่ผ่านมาว่าผลออกอะไรเนาะสำหรับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา 6 ตัวผลออกที่ 554018 นะคะ 554018 4 ตัวตรงก็ 4018 นะคะ 3 ตัว 3 ตัวนะคะ 3 ตัวบนก็จะเป็น 018 2 ตัวล่าง 40 นะ พี่น้องจับให้เด่นที่ 7 กับ 1 นะคะ และพี่น้องก็ฟันไปที่ 7 นะ แต่ว่าก็พี่น้องก็บอกอยู่นะว่าให้รูด 2 หลักไปเลย เพราะว่าโอกาสที่จะมาทั้ง 2 หลักนะคะ และพี่น้องจับคู่ให้มี 15 16 17 แล้วก็ไม่ถึง 18 ถ้าเกิดสมาชิกท่านไหนที่จับแค่นี้แล้วไม่ได้รูดนะคะ พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ คือจับให้แล้วมันไม่ถึงใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่น้องก็พูดในคลิปอยู่นะว่า พี่น้องจับคู่ให้น้อยตัวนะ อาจจะจับไม่ครบ อาจจะจับพลาดไปนะคะ ฉะนั้นให้เน้นรูดเนาะ อันนี้ให้ 60 ออก 40 นะคะสำหรับล่างก็เข้าเฉพาะเด่น 1 เนาะ และถ้าใครรูดนะคะก็ 18 นะ ทีนี้เราก็มาดูของวันที่ 29 เมษายนกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 29 นะคะ พี่น้องให้เด่นที่ 3 นะ จับคู่ให้ก็จะมี 35 37 38 นะคะ 14 44 49 17 87 แล้วก็ 09 นะคะสำหรับเน้นนะคะ พี่น้องเน้นให้ที่รูดนะ รูด 3 ค่ะ เพราะว่าพี่น้องจับคู่ให้น้อยตัวนะ จับให้แค่นี้เองนะคะ แต่ก็เหมือนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ ให้เด่น 1 แต่พี่น้องจับแค่ 15 16 1 15 17 18 ใช่ไหม15 16 17 ใช่ไหมคะ ก็ไม่ถึง 18 ฉะนั้นอันนี้ก็คือเน้นรูดนะคะ เน้นรูดนะ ส่วนอันนี้ก็คือคู่จับเสริมขึ้นมานะก็คือ 14 44 49 17 87 แล้วก็ 09 นะคะ พอเรารูด3แล้วก็มาเพิ่มอันนี้อีกสัก6คู่นี้นะคะกันไว้นะคะสำหรับ โอกาสไม่แน่นะคะอาจจะเด้งบนล่างเนาะสำหรับลาวพัฒนา3ตัวนะคะพี่น้องจับให้4 3 7 9 3 8 8 4 4 4 8 7 7 0 9แล้วก็135นะคะสำหรับ3ตัว นะ สมาชิกชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะคะแต่3ตัวเนี้ยก็มีทั้งหมด6ชุดนะแล้วก็ไปกลับนะ6 6อันนี้คือ3หางนะอันนี้3หางอันนี้ก็คือ6นะคะ6ประตู1 2 3 4 5 6 5 30 33ค่ะ ลงทุน33บาท แลกกับเท่าไหร่คะคุ้มค่ะไม่ต้องโต๊ดนะคะตรงๆเลยนะ สำหรับ3ตัวนะคะ ลาวพัฒนาวันพฤหัสนี้พี่น้องก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะหวังว่าจะเด้งบนล่างเนาะพี่น้องก็อยากให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะพี่น้องลืมนะคะว่ามีลาวพัฒนา เมื่อวานมัวยุ่งกับหวยหุ้นแบบตั้งแต่เช้ายันดึกนะคะ แล้วก็มาดาวโจนอีกนะคะมันหลายอย่างเลยจนลืมนะคะว่า วันพฤหัสมีลาวพัฒนา ก็เลยพอลงคลิป หวยหุ้นเสร็จนะคะ หุ้นเสร็จพี่น้องก็นึกขึ้นได้โอ้ตายแล้วมีลาวพัฒนานี่ก็เลยมานั่งคำนวณแล้วก็มาทำคลิปลงนะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์พี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะจะได้ ชวนสมาชิกท่านอื่น มาอยู่ด้วยกันเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ